ตอนที่ที่แฟนเนี่ยเริ่มมีปัญหาสุขภาพคร่าวๆนี่ประมาณกี่ปีสิบปีได้ไหม
ได้ค่ะ
ประมาณสิบปีที่แล้วอ่ะสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
อาการเริ่มแรกเนี่ย อาการเป็นยังไงบ้างครับ
แกบ่นปวดเอว
ปวดเอว
ปวดเอวก่อน
ครับ
แล้วก็ปีที่สอง ปีที่สามนี่เริ่มล้าวลงขาเลย ขาแกเริ่มตึงก่อนก่อนจะนอน
ครับ
แกต้องให้บีบให้ก่อน
ให้บีบให้
ทุกทุกคืน
ถ้าไม่บีบนี่นอนไม่ได้
ไม่ได้
นอนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะปีที่สี่นี้พาแกไปตอกเส้นอยู่ที่ที่ไหนนะ อยู่ปากเกร็ด
อยู่ที่ปากเกร็ด
ตอนที่เราทำก็ดี
ดี
พอเรากลับขึ้นมาก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ปวดเหมือนเดิม
วันเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ แล้วก็คนอื่นพูดว่า ตรงนี้ตรงนั้นถ้าไปฉีดแล้วหาย ก็พาไปไปกลับมาได้สองอาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้ไปอีกเหมือนเดิม
ก็ได้ไปอีก
ใช่ค่ะที่เขาโฆษณาตามทีวี
ครับ
เราดูโอ้มันเหมือนอาการของแฟนเรา
ครับ
ก็สั่งกินครั้งแรกก็หาย พอกินไปอีกแป๊บเดียวก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แกปวดเยอะ
ครับ
ทีนี้แกก็บอกว่า เป็นแบบนี้นะอยู่อยู่ด้วยไม่นาน
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แกบอกเส้นแกมันตึง
ครับ
ตึงแล้วทีนี้มันเดินไม่ได้
ครับ
แกก็ตอนเช้าแกก็คลานเหมือนเด็กที่กำลังหัดคลานเดินออกคลานออกมาจากข้างในที่นอน แล้วทีนี้แกก็บอกว่า คนที่เจ็บเนาะแกก็รู้ตัวเองดี ทีนี้แกก็บอกว่าดูแลลูกเด้อเป็นแบบนี้น่ะ มันไม่หายดอกแกก็บอกอย่างนี้หนูก็เลยคิดอยู่ว่าจะทำยังไงคะ
ครับ ครับ ตอนนั้นนี่แบบเราเนาะเรารู้สึกเลยนะ แล้วทีนี้เนี่ย ได้มารู้จักกับ อ่า สมุนไพรคู่นี้ได้ยังไง
ค่ะ อ๋อ คือหนูไปขายปลานะคะ
ครับ
ก็ได้แม่เกษมก็เลยบอกค่ะ
ครับ
ค่ะเลยบอกแกว่าลองดู
ครับ
ถ้ามันเป็นยังไงก็ ก็แล้วแต่เงินแค่นี้ไม่เสียดาย
วันแรกทานยังไงครับ
บอกแกว่า กินคู่กัน แกก็บอกว่าอ้าวกินคู่กันแล้วมันจะนอนหลับได้ยังไง ก็เลยบอกแกว่าไม่เป็นไรหรอก เพื่อนบอกให้กินคู่กันไปกินเถอะ บอกแกอย่างนี้
ครับ
พอดีแกก็เลยกิน
กินตอนไหนครับ
ตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้าผสมกันอย่างละ
ค่ะ อย่างละซอง
อย่างละซองเลย
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
ทีนี้มาที่คุณพี่ หลังจากที่เราได้กินวันแรก กินไปประมาณกี่ชั่วโมงแล้วเรารู้สึกดีขึ้นครับ
สี่ห้าชั่วโมงนี้นะครับ
สี่ห้าชั่วโมงแต่ก่อนที่จะกินเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างก่อนกิน
เดินไม่ได้
ลุกเดินไม่ได้เลย
มันตึงไปหมดแล้ว
ตึงไปหมดแล้ว
ครับ
หลังจากสี่ห้าชั่วโมงผ่านไป ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเออผมไม่ตายแล้ว
จะไม่ตายแล้ว
ครับ
มันรู้สึกจากที่มันเคยตึง
ครับ
มันไม่ตึง
มันสบายขึ้นเยอะนะ
สบายขึ้นเยอะ
ครับ มันก็โล่ง
โล่ง เบาเนื้อเบาตัวไหมครับ
เบาครับเบา
เบาเนาะแล้วก็
ครับ
วันแรกผ่านไป ทีนี้วันที่สองตอนเช้ากินอีก เหมือนเดิมเลย
จ้ะ
สังเกตอาการวันที่สองรู้สึกยังไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะ
แล้วไปทำอะไรบ้างครับวันที่สอง
ไปขึ้นแผ่น
ไปขึ้นแผ่น
ยกแผ่นหนักๆนี่แหละ
อ๋อยกแผ่นหนักๆ ก่อนหน้านั้นยกได้ไหม
มันยกไม่ได้หรอก
ยกไม่ได้เลย อันนี้คือวันที่สองนะมีมีอย่างอื่นไหมครับ ที่ไปทำนอกจากยกยา วันนั้น
มันมันยกเกียบค่ำเลย
ยกเกี่ยวข้ามเลยตั้งแต่กี่โมง
สิบโมงถึงสี่โมงเย็น
โอ้สิบโมงถึงสี่โมงเย็นเลย แล้วมีอาการปวดไหมครับ ตอนที่ยก
ไม่ปวดครับ
ไม่ปวดเลยโอ้นี่คือวันที่สองนะ
ครับ
วันที่สามกินอีก
กินเหมือนเดิม
กินอีกกินเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิม แล้ววันที่สามไปทำอะไร
ไปแย่ไข่บูแดง
แย่ไข่มดแดง ปกติแล้วนี่ ไปแย่ไม่ได้เลย
ไปไม่ได้
แต่วันนั้นแย่ไข่มดแดงแย่ได้
ได้ปีนต้นไม้ก็ได้
ปีนต้นไม้ก็ได้อีก
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นนี่คือทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
หลังจากสามวันผ่านไปเห็นแบบนี้แล้วเราดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ตอนนี้ผ่านไปวันที่เท่าไหร่ละครับ
ห้าหกวันนี้แหละค่ะ
ห้าหกวัน
ห้าหกวัน ครับ ก็คิดว่าเป็นเพราะสมุนไพรคู่นี้ไหม อันนี้
เป็นค่ะ เป็นค่ะ เป็นเพราะสมุนไพรตัวนี้
ครับ
คู่กัน มั่นใจค่ะ แต่ก่อนนี่แฟนบอกหลายๆอย่าง ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาให้แกกิน
ครับ ดีใจนะครับ ดีใจผมก็ดีใจ ครับอย่างน้อยๆมันดีขึ้นได้ขนาดนี้เนาะจากที่เรารู้สึกไม่มีหวังเนาะแต่พอมาได้ขนาดนี้เนี่ย ผมก็ดีใจด้วย